ฉันไม่อยากเสียเวลา กัดนิ้วให้เลือดออกเลย หยดเลือดหยดหนึ่งตกลงบนหน้าผากของกระต่ายตัวที่สอง ใช้เวลาไม่ถึงนาที การเชื่อมต่อพลังเลือดสำเร็จ ฉันอุ้มกระต่ายตัวที่สองที่ตัวเล็กและอ่อนแอพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน เจ้าตัวเล็ก จากนี้ไปเธอคือสัตว์เลี้ยงของฉัน เซียวซิงหยู กระต่ายตัวที่สองตื่นเต้นมาก หูทั้งสองข้างเปล่งแสงสีน้ำเงินอ่อนๆ คอมพิวเตอร์พึ่งพาพลังงานนี้ ในสนามรบพลังนี้ไม่พอแม้ แต่จะทำให้ศัตรูรู้สึกคัน อย่างมากก็แค่เป็นแบตสำรองให้โทรศัพท์ของฉัน เราควรรีบไปแล้ว เมื่อเราออกจากสถานที่นี้ไปอย่างสมบูรณ์ บ่อน้ำที่ไม่สนใจเริ่มเดือดพล่าน นี่คือที่ที่ฉันอาบน้ำเมื่อกี้ และเป็นที่ที่ฉันทำสัญญากับกระต่ายหูไฟฟ้า ภูเขาถล่ม ท้องฟ้าคำรามด้วยฟ้าร้องไม่หยุด ลมกระโชกแรงราวกับฝีเท้าของอสูรกายที่เหยียบย่ำอย่างโหดร้าย ต้นไม้โบราณในป่าถูกลมพัดล้ม เงามืดขนาดมหาศาลพุ่งออกจากป่า มาถึงข้างบ่อน้ำ นี่คือกระต่ายตัวหนึ่ง มันตัวใหญ่โต ออร่าน่าสะพรึงกลัวแต่หน้าตาดูซื่อๆ เขาคือกระต่ายหูไฟฟ้าขนาดยักษ์ย้าย ในความรู้ของมนุษย์ไม่เคยเห็นโทรศัพท์ที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ที่แปลกกว่านั้น กระต่ายตัวนี้ยืนได้เหมือนมน จี อาร์ ท่าทางยอย เอส ที กระต่ายยักย้ายตัวที่สองขยับจมูก กลิ่นที่คุ้นเคยลอยมาจากข้างบ่อน้ำ พร้อมกับกลิ่นของมนุษย์ เขาคือแม่ของกระต่ายตัวเล็กนั่น แม่รู้สึกโกรธที่ลูกถูกพรากไป นี่คือความคิดในใจของกระต่ายยักย้ายตัวที่สองในตอนนี้ กระต่ายยักย้ายตัวที่สองส่งเสียงคำรามดังก้อง ร่างกายพันด้วยสายฟ้าขนาดใหญ่ หูทั้งสองข้างเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง ระบายความโกรธในใจ เห็นได้ชัดว่ากระต่ายยักย้ายตัวนี้เป็นสายพันธุ์กลายพันธุ์ที่หายากในรอบร้อยปี ในป่าแห่งนี้นักรบมู่หลงหยางซั่วกำลังต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่ง เซียวซินอยู่คนนั้นหายไปไหนกัน ตอนนี้เหลือเวลาแค่สิบห้านาทีก่อนการแข่งขันจะเริ่ม เขาจะไม่ทิ้งการแข่งขันไปใช่ไหม มู่หลงซิงซิงกำลังวอร์มอัพก่อนการแข่งขัน ยืดร่างกายที่เพรียวบางและยืดหยุ่น ผมสีขาว ผมยาวราวกับน้ำตกไหลลงสู่พื้น พี่ชายลองโทรหาเขาอีกครั้งสิ ฉันโทรไปสิบกว่าครั้งแล้ว ทุกครั้งก็ได้คำตอบเหมือนเดิม ขออภัยหมายเลขที่ท่านโทรไปอยู่นอกพื้นที่ให้บริการ กรุณาโทรใหม่ภายหลัง มู่หลงหยางซั่วดูหงุดหงิด มู่หลงซิงซิงยังคงนิ่งเฉยลองโทรอีกครั้ง โอเคฉันจะลองโทรครั้งสุดท้าย มู่หลงหยางซั่วหยิบโทรศัพท์ออกมา กดโทรหาหมายเลขของฉัน คราวนี้ มู่หลงหยางซั่วได้ยินคำตอบที่ต่างออกไป ขออภัยหมายเลขที่ท่านโทรไปค้างชำระค่าใช้จ่าย มู่หลงหยางซั่วโกรธจนหน้าอกสั่น พยายามควบคุมความโกรธ ดีมากดีเยี่ยม อย่างน้อยก็อยู่ในพื้นที่ให้บริการ แค่ค้างชำระค่าบริการฉันจะเติมเงินให้เอง มู่หลงหยางซั่วโมโห เติมเงินจำนวนมหาศาลให้เบอร์โทรของฉัน ในตอนนั้นเองเสียงแจ้งเตือนข้อความดังมาจากห้องของนักรบ ค่าโทรศัพท์เติมเงินหนึ่งแสนหยวนเรียบร้อยแล้ว ประตูห้องของนักรบถูกผลักเปิด ฉันรีบวิ่งเข้ามาด้วยความเร่งรีบ พี่หยางซั่วไม่เจอกันนาน ฉันคิดถึงพวกนาย มู่หลงหยางซั่วหน้าดำเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพุ่งมาหาฉันช่วงนี้แกหายไปไหนมา ฉันกับน้องสาว รวมถึงผู้กำกับเฉิน และคณบดีติดต่อแกไม่ได้เลย พี่หยางซั่วใจเย็นใจเย็น ความหุนหันคือปีศาจ อย่ามัวเสียเวลาคืนค่าโทรศัพท์มา มู่หลงหยางซั่วก็จะเย็นลงได้ง่าย จากนั้นฉันพูดสองสามคำก็ทำให้เขาสงบลง ค่าโทรศัพท์หนึ่งแสนหยวนฟังดูเกินจริง แต่สำหรับคุณชายมู่หลงมันแค่ค่าอาหารมื้อเดียว หลังจากหายโกรธ มู่หลงหยางซั่วจงใจพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาเตือน ครั้งนี้ฉันช่วยเติมค่าโทรศัพท์ให้ ต่อไปอย่าเล่นหายอีก จำไว้ให้ดีเข้าใจไหม ทัศนคติดีมากอ๋อช่วงนี้แกไม่ได้กลับไปอยู่กับพี่สาวที่บ้านเหรอ ทำไมตอนที่ฉันโทรหาแก มันขึ้นว่าอยู่นอกพื้นที่ให้บริการมู่หลงหยางซั่วถามถึงประเด็นสำคัญมู่หลงซินซินก็อยากรู้หันมามองฉันตอนที่พี่หยางซั่วโทรหาฉันอย่างบ้าคลั่งฉันน่าจะยังอยู่ในโกดังภูเขาสายฟ้านั่นที่ไหนก็ไม่มีในเขตบริการแน่ๆฉันได้แต่คิดในใจไม่กล้าพูดออกมาครุ่นคิดสักพักแล้วเปลี่ยนเรื่องซินซินวันนี้เธอสวยมากแต่มีขนต้นหลิวติดผมมาแผ่นหนึ่งฉันจะช่วยเอามันออกให้แล้วบนหน้าเธอก็เหมือนมีอะไรติดอยู่ฉันจะช่วยเอามันออกให้ด้วยฉันหาเหตุผลที่ดูสมเหตุสมผลได้เสมอเพื่อแตะต้องตัวมู่หลงซินซินมู่หลงหยางซั่วขมวดคิ้วแน่นกัดฟันพูดว่าเจ้าเด็กนี่เก่งจริงไม่เล่นหายก็มาจีบน้องสาวฉันมู่หลงซินซินไม่ได้ปฏิเสธเธอปฏิบัติกับฉันต่างจากคนอื่นทั้งสามคนคุยกันสักพักแล้วได้ยินเสียงประกาศเหลือเวลาสิบนาทีก่อนการแข่งขันจะเริ่มกรุณานักกีฬาทั้งสองฝ่ายเตรียมตัวและขึ้นเวทีเพื่อพิธีเปิดมู่หลงหยางซั่วจัดเสื้อผ้าหน้าตาจริงจังและหนักอึ้งซินอยู่น้องสาวถึงเวลาขึ้นเวทีแล้วพี่ชายชุดกระโปรงของฉันขาดฉันจะไปเปลี่ยนชุดรีบไปรีบกลับห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับผู้หญิงเพราะกระโปรงของมู่หลงซินซินขาดเป็นรูส่งผลต่อความสวยงามเธอเตรียมไปเปลี่ยนชุดใหม่ซินซินเราเจอกันอีกแล้วเสียงหวานแหลมดังมาจากด้านหลังมู่หลงซินซินเซี่ยเหลียนต่อหน้าคนอื่นมู่หลงซินซินมักรักษาท่าทางเย็นชาดูเหมือนสาวงามเย็นชาที่ไม่สะทกสะท้านเมื่อเห็นสาวน้อยที่มีรูปร่างหน้าตาดีตรงหน้ามู่หลงซินซินแสดงสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยดวงตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจมู่หลงซินซินแสดงสีหน้าเปลี่ยนแปลงได้ยากมากในดวงตาเขียนคำว่าไม่คาดคิดชัดเจนน้องชายของเซี่ยจงนับว่าเป็นรองเพียงคนเดียวในระบบอำนาจของราชอาณาจักรหลงให้ความสำคัญกับเซี่ยจงอย่างมากเรื่องสำคัญของชาติล้วนปรึกษากับเขาซินซินไม่คิดว่าฉันจะมาแข่งด้วยใช่ไหมจริงๆไม่คิดคิดว่าการแข่งรอบชิงนี้คู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อมีแค่เซี่ยไวอันไม่คาดว่าพี่น้องของเธอจะมาครบเซี่ยไวอันที่มู่หลงซินซินพูดถึงคือลูกชายคนโตของเซี่ยจงและเป็นพี่ชายของเซี่ยเหลียนพี่ชายถึงเราจะเป็นเพื่อนกันแต่บนเวทีฉันไม่ยอมอ่อนข้อให้เอรีเซี่ยเหลียนเป็นสาวหวานแต่ตอนที่พูดคำนี้ออร่าของเธอดูไร้กาจราวกับแม่มดเต็มไปด้วยความรุนแรงและความโหดเหี้ยมงั้นเจอกันบนเวทีมู่หลงซินซินเปลี่ยนชุดเสร็จเดินผ่านเซี่ยเหลียนไปในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเหลือเพียงเซี่ยเหลียนคนเดียวเซี่ยเหลียนเงยหน้ามองตัวเองในกระจกมุมปากสีแดงบิดเบี้ยวเป็นรอยยิ้มมู่หลงซินซิน เรื่องเมื่อตอนนั้นเพราะเธอทำให้ฉันถูกคนหัวเราะเยาะครั้งนี้ฉันต้องแก้แค้นพวกเขามาจากตระกูลใหญ่ในวัยเด็กก็เคยมีปฏิสัมพันธ์กันแต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยราบรื่นเซี่ยเหลียนจัดแต่งหน้าเก็บอารมณ์แสดงรอยยิ้มหวานในสายตาคนอื่นเธอดูเหมือนสาวน้อยที่ไร้เดียงสาแต่ใจคนยากหยั่งถึงเซี่ยเหลียนเดินออกจากห้องเปลี่ยนเสื้อผ้ามีชายร่างสูงใหญ่รออยู่ชายคนนี้มีใบหน้าหล่อเหลาหน้าตาดีแต่สีหน้าดูน่าสะพรึงกลัวทำให้คนไม่กล้าเข้าใกล้พี่ชายฉันเตรียมตัวเสร็จแล้วเราไปขึ้นเวทีกันเถอะพี่ชายที่เซี่ยเหลียนพูดถึงคือเซี่ยไวอันในฐานะลูกชายคนโตของตระกูลเซี่ยเซี่ยจงทุ่มเททุกอย่างให้ลูกชายคนนี้บวกกับพรสวรรค์ของเซี่ยไวอันที่เหนือกว่าคนทั่วไปเขาจึงเป็นนักกีฬาที่ทุกคนชื่นชอบถ้าเซี่ยไวอันเล่นได้ตามปกติถือเป็นเครื่องมือสำคัญของชาติที่ได้รับการยอมรับผู้สืบทอดตำแหน่งที่ปรึกษาทหารแห่งราชอาณาจักรหลงในอนาคตถ้าจะโทษก็โทษโชคที่ไม่ดีที่ต้องเจอกับลูกชายของเซี่ยจงบนเวทีนี้ชัยชนะหรือความพ่ายแพ้เกิดขึ้นในชั่วพริบตาโชคชะตาก็เช่นกันตอนนี้เริ่มได้ยินเสียงเชียร์จากผู้ชมแล้วหลี่เย่ซวงหมิงก็พ่ายแพ้ให้กับคนจากเมืองเดียวกันเธอก็รู้ดีแต่ทุกคนอย่าลืมสบายใจได้ฉันอยู่ตรงนี้ใช่แล้ว ในตอนนี้วิทยาลัยมังกรเขียวและวิทยาลัยนกฟีนิกซ์แดงเริ่มการประลองอย่างเป็นทางการ การแข่งขันยังไม่เริ่ม เสียงพูดคุยในที่นั่งผู้ชมดังขึ้นเรื่อยๆ ในสายตาคนส่วนใหญ่ เขาก็กำลังจ้องมองฉันอยู่ แน่นอนว่ามีคนส่วนน้อยที่เชียร์ฉัน แต่ไม่คาดคิด ทั้งสองไม่ว่าจะเป็นสถานะหรือฐานะ ทั้งพลังและเล่ห์เหลี่ยม สีหน้าตกใจของพิธีกร เหมือนกับใบหน้าของผู้ชมหนึ่งแสนคน ตามหลักแล้ว นักกีฬาคนสำคัญมักถูกเก็บไว้รอบหลัง แต่การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้ทุกคนประหลาดใจ เซี่ยไว้อันก้าวขึ้นเวที ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม ในขณะที่ฉัน เตรียมตัวเผชิญหน้ากับเขา ด้วยจิตใจที่สงบ นี่คือช่วงเวลาที่โชคชะตานำพา จากมุมมองภายนอก ไม่ว่าจะเป็นตัวตนหรือสถานะ ความแข็งแกร่งหรือกลยุทธ์ ทั้งสองมีช่องว่างราวหุบเหว รวมถึงไฟนรกและสายฟ้า เมื่อสวมชุดคลุมสีดำ และสวมหน้ากากผี เธอก็กลายเป็นตำแหน่งกรรมการทางซ้ายของเซี่ยจุนสือ เซี่ยกวนหลาน ถ้าฉันจำไม่ผิดเด็กคนนี้ชื่อเซียวซิงหยู คนรับใช้ข้างๆพยักหน้า เซี่ยไว่อันและเซี่ยเหลียนพี่น้องก็เช่นกัน ท่านจำไม่ผิด ในรอบแรกของการแข่งขัน ตามการเปลี่ยนแปลงของท้องฟ้าที่มืดครึ้มก็จะเปลี่ยนสีตามไปด้วย พอดีเมฆดำบังดวงอาทิตย์ ท้องฟ้าก็พลันมืดลงทันที ถ้ารอบชิงเขาต้องเจอกับลูกชายของเซี่ยจง เรื่องราวจะน่าตื่นเต้น ฉันพูดถูกไหม ยินดีต้อนรับสู่ทีมเว่ยอันของเรา มีชายวัยกลางคนหน้าตาดี ดวงตาของเขาสีเทาอมขาว เซี่ยเว่ยอันและเซี่ยเหลียนก็เช่นกัน นี่คือยีนกลายพันธุ์เฉพาะของตระกูลเซี่ย สีตานี้ไม่คงที่ เปลี่ยนไปตามสภาพอากาศ พอดีเมฆบดบังดวงอาทิตย์ ท้องฟ้ามืดลงทันที สีตาของชายคนนั้นเปลี่ยนจากเทาขาวเป็นน้ำเงินเข้ม ไม่มีใครสั่นคลอนได้ เซียวซินและเฉินเสวียมีพรสวรรค์เทียบเท่าถ้าได้เจอกับเว่ยอันของฉัน จะต้องเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม ผู้เล่นที่เลือกเซียวเว่ยอัน ความแข็งแกร่งถึงระดับนักยุทธศาสตร์ชั้นยอด เซี่ยจงทุ่มเททุกอย่างให้กับลูกชายคนนี้ ไม่ได้อยู่แค่บนเวทีของเหล่าดาวรุ่ง แต่ยังรวมถึงผู้ยิ่งใหญ่ในที่นั่งกรรมการ ตราบใดที่เซี่ยเหวียอันเล่นได้ตามปกติ และสุดยอดนักยุทธศาสตร์ เซี่ยจง วิทยาลัยชิงหลงก็มีความสามารถไม่แพ้กัน ไม่มีใครสั่นคลอนได้ ความแตกต่างของรอบชิงปีนี้ คือ ลูกชายและลูกสาวของเซี่ยจงลงแข่งด้วย เซี่ยเว่ยอัน ในฐานะลูกชายคนโต เซี่ยจงทุ่มเททุกอย่างให้เขา ด้วยพรสวรรค์ที่เหนือกว่าคนทั่วไป เขาคือผู้เล่นที่ทุกคนชื่นชอบ ถ้าเซี่ยเว่ยอันเล่นได้ตามปกติ เสี่ยวซิงวี่คือนักสู้ที่มาแรงที่สุดปีนี้ อาจจะสร้างปัญหาให้กับอัจฉริยะแห่งตระกูลเซี่ยก็ได้ ถ้าจะโทษก็โทษโชคที่ไม่ดี ที่ต้องเจอกับลูกชายของเซี่ยจง บนเวทีนี้ชัยชนะ หรือความพ่ายแพ้เกิดขึ้นในชั่วพริบตา โชคชะตาก็เช่นกัน เซี่ยเว่ยอันสามารถนำวิทยาลัยจูฉูคว้าแชมป์หลี่เย่ซวงหมิงก็พ่ายแพ้ แต่ไม่คาดคิดว่า แต่ทุกคนอย่าลืม กลับเป็นนักสู้มือหนึ่งของพวกเขาเซี่ยเหวยอัน ใช่แล้ว เหมือนใบหน้าของผู้ชมสิบหมื่นคนเลย ตามสมควรแล้ว บนเวทีรอบชิงที่สถานการณ์ตึงเครียดเช่นนี้ ควรเก็บเอสไว้เป็นคนสุดท้าย จึงจะเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุด เชเวียนแน่นอนคือดาวเด่นของวิทยาลัยจู ความแข็งแกร่งของเขานั้นเหนือกว่าเพื่อนร่วมทีมอย่างเซี่ยเหลียนและตงฟางฉิง แต่วิทยาลัยจูเชอร์ก็ไม่เล่นตามกติกา กลับเลือกส่งเอสออกมา ในรอบแรกของการประลอง มู่หลงหยางซั่วยืนอยู่บนเวทีด้วยสีหน้าตกตะลึง เห็นได้ชัดว่าเอสของเซี่ยเว่ยอันทำให้เขาคาดไม่ถึง เดิมคิดว่าฉันจะได้เจอกับตงฟางฉิงโยหรือเซี่ยเหลียน ไม่คิดว่าตั้งแต่เริ่มต้นจะเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง รอยยิ้มบนใบหน้าของมู่หลงหยางซั่วหายไปในทันที ทั้งตัวของเขาดูจริงจังขึ้น ใต้เวทีในเขตเตรียมตัวมู่หลงซิงซิงมองด้วยสายตาเฉียบคม พี่ชายของฉันมักจะเป็นคนหลงตัวเอง เขามั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองมาก ฉันพยักหน้าใช่แล้ว พี่หยางซั่วปกติมั่นใจมาก แต่ตอนนี้สีหน้าของเขาเหมือนกำลังเผชิญศัตรูตัวฉกาจ ความแข็งแกร่งของเซี่ยเว่ยอันเป็นที่รู้กันดี มู่หลงหยางซั่วที่หลงตัวเองขนาดนี้เมื่อเผชิญหน้ากับเซี่ยเว่ยอันเขายังรู้สึกไม่มั่นใจพี่หยางซั่วซูซูมู่หลงหยางซั่วหันกลับมามองเห็นฉันที่โบกแท่งไฟให้กำลังใจใต้เวทีและมู่หลงซินซินที่มีสายตาแน่วแน่ถึงคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งแต่ฉันเป็นลูกชายของนายพลกองทัพเรือแห่งราชอาณาจักรหลงจะให้เสียหน้าต่อหน้าเพื่อนและน้องสาวได้ยังไงสายตาของมู่หลงหยางซั่วกลับมามุ่งมั่นเริ่มเรียกใช้พลังเซี่ยเว่ยอันดูสงบมากเขาขยับริมฝีปากเล็กน้อยมู่หลงหยางซั่วงงอะไรจบแล้วตั้งแต่วินาทีที่ฉันก้าวขึ้นเวทีการแข่งขันนี้จบแล้วเซี่ยเว่ยอันนายหมายความว่ายังไงฉันจะจัดการพวกนายทั้งสามคนการพูดจาข่มขู่เป็นส่วนสำคัญก่อนการแข่งเริ่มคำพูดของเซี่ยเว่ยอันนั้นรุนแรงสุดขีดพิธีกรมองความตื่นเต้นโดยไม่กลัวเรื่องใหญ่ได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหมเซี่ยเว่ยอันปล่อยคำข่มขู่และจะจัดการด้วยพลังเพียงคนเดียวแต่สามคนจากวิทยาลัยชิงหลงก็ไม่ยากที่จะเห็นเซี่ยเว่ยอันมุ่งมั่นคว้าแชมป์ฉันก็เชื่อว่าเขามีความสามารถนั้นคำพูดเดียวของเซี่ยเว่ยอันจุดไฟให้บรรยากาศในสนามกีฬาอะไรคือรอบชิงการปะทะที่เต็มไปด้วยกลิ่นดินปืนนั่นแหละคือรอบชิงที่แท้จริงเซี่ยเว่ยอันนายอาจจะโอหังได้แต่นายอย่าหวังว่าจะครองตำแหน่งในฐานะผู้นำทีมมู่หลงหยางซั่วเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นคือการรักษาศักดิ์ศรีของการต่อสู้ครั้งแรกของวิทยาลัยชิงหลงการแข่งขันกำลังจะเริ่มกรุณานักกีฬาทั้งสองฝ่ายเรียกสัตว์เลี้ยงของตนบนที่นั่งกรรมการซ่งกวนหลานและเชจูดูเหมือนจะไม่ได้สนใจเวทีระหว่างขุนนางและเจ้านายคู่นี้กำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อนยังไม่พบตัวตนของชายชุดดำนั้นเหรอข้าได้สั่งให้ส่งนักบวชเงินทั้งหมดออกไปสืบหาเบาะแสของชายชุดดำอย่างลับๆแต่ตอนนี้ยังไม่มีผลคนในชุดดำโจรกรรมและฆ่าฟันทำให้กองบัญชาการกองทัพเรือวุ่นวายยังหนีรอดจากมืออู่กวนหลานนี่เป็นเรื่องใหญ่พอจะสั่นสะเทือนทั้งชาติแต่กลับถูกอู่กวนหลานปิดบังข่าวไว้คนทั้งชาติไม่รู้เรื่องนี้ชายชุดดำเป็นหัวข้อต้องห้ามเซี่ยจงขมวดคิ้วริมฝีปากแยกออกพูดถึงจักรพรรดินีใหญ่ชายชุดดำมีภูมิหลังที่ไม่ชัดเจนความแข็งแกร่งไม่ชัดเจนตัวตนไม่ชัดเจนคนอันตรายเช่นนี้ต้องกำจัดให้เร็วที่สุดอู่กวนหลานถอนหายใจหมอนั่นมาไวไปไวจะจับเขาได้ง่ายๆได้ยังไงเซี่ยจงเงียบไปชั่วครู่แล้วพูดออกมาด้วยความตกใจจักรพรรดินีใหญ่ท่านเคยได้ยินคำว่ามืดใต้ตะเกียงไหมเซี่ยจงวิเคราะห์ต่อมีความเป็นไปได้ไหมที่ชายชุดดำมีสองตัวตนเมื่อสวมชุดดำและหน้ากากผีเขาคือชายชุดดำเมื่อถอดชุดดำและฉีกหน้ากากเขาอาจเป็นคนธรรมดาในเมืองเล็กๆหรืออาจเป็นขุนนางที่มีอำนาจสูงอุกวนหลานในชานเมืองดูแข็งทื่อหันมองเซี่ยจงการวิเคราะห์ของเจ้ามีเหตุผลแต่ถ้าตามที่เจ้าว่าเจ้าก็อาจเป็นชายชุดดำได้เช่นกันจักรพรรดินีใหญ่พูดล้อเล่นข้าไม่ใช่แน่นอนแต่ท่านต้องระวังคนรอบตัวที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัยข้างกายของซ่างกวนหลานเต็มไปด้วยขุนนางชั้นสูงเช่นนักยุทธศาสตร์เซี่ยจงเช่นผู้ที่เขาฝึกฝนเองเพื่อเข้าสู่สมาคมจิตวิญญาณจักรพรรดิหรือนายพลทั้งสามทัพบกเรืออากาศซ่างกวนหลานอี้ซิงจงเธออาจสงสัยทุกคนรอบตัวแต่ตอนนี้เธอไม่มีทางสงสัยอาจารย์กฎหมายระดับสองของสถาบันชิงหลงไม่ว่าใครถ้าไม่มองจากมุมมองของพระเจ้าก็ไม่มีทางเชื่อมโยงชายชุดดำที่พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินในกองทัพเรือเชื่อมโยงกับนักศึกษาใหม่ของสถาบันชิงหลงตอนนี้เขาไม่มีเหตุผลสงสัยฉันตัวเล็กๆคนนี้ฉันน่าจะปลอดภัยใต้เวทีสายตาของฉันแอบมองซ่างกวนหลานที่นั่งอยู่บนที่นั่งกรรมการเป็นครั้งคราวน้องชายเธอจริงใจกับฉันเธอกำลังเล่นเกมสมองกับฮองเฮานี่เป็นเรื่องที่พูดทีหลังในตอนนั้นบนเวทีพร้อมเสียงระฆังใสก้องมู่หลงหยางซัวมีนกขนาดยักษ์ย้ายบินวนเหนือศีรษะใต้เวที ขณะที่ฉันตะโกนให้กำลังใจมู่หลงหยางซัวฉันไม่ลืมเปิดใช้ตาแห่งเทวะแผงข้อมูลช่วยเหลือพายุฝนฟ้าคะนองฉันเห็นทุกอย่างชัดเจนนึกออกว่าการช่วยเหลือสายฟ้าก็มีเส้นทางวิวัฒนาการที่ซ่อนอยู่เพื่อเห็นแก่พี่หยางซัวที่เป็นพี่น้องกับฉันต้องหาโอกาสช่วยเขาในโลกนี้คนที่สามารถปลุกสายเลือดซ่อนของสัตว์เลี้ยงมีเพียงฉันผู้เป็นราชาแห่งการโกงการต่อสู้กำลังจะเริ่มฉันจับคางวิเคราะห์ข้อได้เปรียบของการช่วยเหลือสายฟ้าคือการโจมตีความเสียหายระเบิดสูงและความเร็วโจมตีกับเคลื่อนที่ก็เร็วมากสัตว์เลี้ยงประเภทนี้หากต้องการชนะบนเวทีกุญแจคือสามนาทีแรกถ้าสามนาทีแรกไม่สร้างความได้เปรียบหลังสามนาทีจะเผยจุดอ่อนด้านความทนทานและพลังที่ด้อยฉันวิเคราะห์ต่อเงยหน้ามองเงาหลังของมู่หลงหยางซัวแล้วสายตาเลื่อนไปที่เซี่ยเว่ยอันคนนี้เป็นลูกชายของเซี่ยจงดูเหมือนเป็นคนลึกลับและจัดการยากเซี่ยจงคือที่ปรึกษาทหารอันดับหนึ่งของอาณาจักรมังกรพร้อมกันนั้นเขาคือหนึ่งในไม่กี่คนในประเทศที่เป็นนักยุทธศาสตร์ชั้นยอดลูกชายของคนใหญ่คนโตเช่นนี้ความแข็งแกร่งและพรสวรรค์ย่อมไม่ธรรมดาอีกด้านหนึ่งพร้อมเสียงคำรามดังสนั่นเสียงของสัตว์สามเผ่าพันธุ์ดังก้องท้องฟ้าเซี่ยเงาดำขนาดมหาศาลปรากฏข้างเซี่ยเว่ยอันรูปกายเหมือนม้าศึกที่แข็งแกร่งกีบเท้าลุกไหม้ด้วยเปลวไฟสีน้ำเงินเข้มไหล่ของมันมีสามหัวงอกออกมาสามหัวนี้แตกต่างกันตรงกลางเป็นหัวเสือด้านซ้ายเป็นหัวหมาป่าด้านขวาเป็นหัวเสือดาวโอ้สัตว์เลี้ยงอะไรกันเนี่ยดูเหมือนฉันจะตีตื้นเขินเกินไปฉันไม่เคยเห็นสัตว์เลี้ยงแบบนี้สามหัวคือเสือหมาป่าและเสือดาวแต่ร่างกายเหมือนม้าศึกโบราณกีบเท้ายังลุกไหม้ด้วยเปลวไฟสีน้ำเงินนี่มันสุดยอดจริงๆพิธีกรก็ตะลึงเขาไม่เคยเห็นสัตว์เลี้ยงแบบนี้โชคดีที่ทีมงานหลังเวทีให้คำตอบจออิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่เหนือเวทีแสดงแผงข้อมูลชื่อเทียนมอลานเยี่ยนสัตว์ระดับขั้นสามรูปแบบเติบโตสายเลือดตำนานคุณภาพสายเลือดเทียนมอพรสวรรค์ยีนเทียนมอลดค่าพลังโจมตีของศัตรูในระยะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และความเร็ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบพลังพิเศษและนี่เป็นเพียงส่วนเล็กๆของมันแต่ก็ทำให้ทุกคนตะลึงและทึ่งสายเลือดเทียนมอไว้สนามแข่งของการแข่งขันซูเปอร์สตาร์ใหญ่ปรากฏการเปิดจองสายเลือดปีศาจสวรรค์เซียเว่ยอันซ่อนลึกจริงๆรอบแรกของการแข่งขันไม่เห็นเขาใช้สัตว์ร้ายตัวนี้ลดพลังโจมตีและความเร็วของศัตรูในระยะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันเกินไปแล้วเป็นการเสริมพลังที่ยอดเยี่ยมสายเลือดปีศาจสวรรค์เป็นสายเลือดคุณภาพตำนานสัตว์เลี้ยงที่มีสายเลือดนี้หายากมากโดยปกติจะอุทิศให้กับชายแดนเหนือของอาณาจักรมังกรนอกเหนือจากภูเขาน้ำแข็งสายเลือดไม่ต้องสงสัยสำหรับตระกูลนักยุทธศาสตร์ทั่วไปแทบไม่มีโอกาสได้ไปยังภูเขาน้ำแข็งสายเลือดเพื่อถอดหน้ากากแต่นักยุทธศาสตร์ชั้นยอดด้วยความแข็งแกร่งของเขาเขาไปมาได้อย่างอิสระดูเหมือนว่าพ่อคนนี้เพื่อลูกชายไปยังสถานที่อันตรายนั้นจับจองสายเลือดปีศาจสวรรค์มาได้หนึ่งตัวก็ไม่ใช่เรื่องแปลกฉันยืนใต้เวทีสีหน้าเคร่งขรึมตาแห่งเทวะสามารถมองทะลุข้อมูลทั้งหมดของสัตว์ปีศาจสวรรค์ปีกฟ้ารวมถึงข้อมูลที่ซ่อนอยู่ยุคนี้ยังคงเป็นยุคที่พึ่งพาพ่อไม่ต้องพูดถึงพรสวรรค์ของเซี่ยเว่ยอันใครมีพ่ออย่างเซี่ยจงได้รับทรัพยากรสุดยอดเช่นนี้ก็กลายเป็นผู้แข็งแกร่งได้มู่หลงซินซินกัดริมฝีปากพี่ชายของฉันตกอยู่ในอันตรายฉันโอบไหล่มู่หลงซิงซิงเพื่อปลอบซินซินอย่าเพิ่งสรุปฉันคิดว่าพี่หยางซั่วยังมีโอกาสมู่หลงซิงซิงส่ายหัวเซี่ยเว่ยอันเรียกสัตว์ปีศาจสวรรค์ปีกฟ้าความตั้งใจของเขาชัดเจนฉันไม่มีอะไรจะแย้งนั่นคือความจริงถ้าเซี่ยเว่ยอันไม่มีเจตนาอื่นในรอบแรกของการแข่งขันทำไมไม่ใช้เทียนมลันเยี่ยนสัตว์ความตั้งใจของหมอนี่ชัดเจนเขาต้องการสั่งสอนพี่น้องมู่หลงฉันคิดเร็วทันทีที่รู้สึกถึงความผิดปกติอดไม่ได้ที่จะถาม ซินซินพี่น้องสองคนของเธอมีเรื่องบาดหมางกับตระกูลเซี่ยหรือเปล่ามู่หลงซินซินแปลกใจเธอรู้ได้ยังไงแน่นอนว่ามีปัญหารีบเล่าฉันชอบฟังเรื่องซุบซิบมู่หลงซินซินสีหน้าเคร่งขรึมฉันรีบแก้ตัวซินซินฉันหมายถึงอยากรู้ว่าพวกเธอมีเรื่องอะไรกันมู่หลงซินซินจมอยู่ในความทรงจำเห็นผู้หญิงคนนั้นไหมฉันมองตามนิ้วที่มู่หลงซินซินชี้นั่นไม่ใช่น้องสาวของเซี่ยเว่ยอันเซี่ยเหลียนเหรอตอนเด็กๆฉันกับเธอมีเรื่องไม่ลงรอยกันมู่หลงซินซินยังไม่ทันเล่ารายละเอียดฉันก็ชนะเซี่ยเว่ยอันเซี่ยเหลียนและเซี่ยจงรูม่านตาของครอบครัวนี้ดูไม่ปกติผ่านตาแห่งเทวะฉันเห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็นละครยิ่งตึงเครียดถึงขีดสุดเทียนมลันเยี่ยงสัตว์ปรากฏตัวทำให้ทุกคนประทับใจขณะที่ทุกคนจดจ่อตอนอยู่บนตัวเทียนมลันเยี่ยงสัตว์ฉันสังเกตเห็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเซี่ยเว่ยอันหรือเซี่ยเหลียนหรือเซี่ยจงที่นั่งสูงบนที่นั่งกรรมการสีม่านตาของทั้งสามคนเปลี่ยนไปตามความเข้มของแสงแดดถ้าไม่ใช่ตาของตระกูลเซี่ยนั่นเรียกว่าสีต่างแต่เหมือนกันเป็นลักษณะทางพันธุกรรมของตระกูลเซี่ยฉันถามต่อสีต่างแต่เหมือนกันมันต่างจากม่านตาคนทั่วไปยังไงไม่ต่างกันมากแค่สีที่เปลี่ยนไปเท่านั้นหลังจากได้ยินคำตอบของมู่หลงซินซินฉันยืนยันเรื่องหนึ่งคนทั่วไปรู้แค่สีต่างแต่เหมือนกันแต่ไม่รู้ถึงความลึกลับของมันความมหัศจรรย์ของม่านตานี้ฉันเปิดตาแห่งเทวะสามารถเห็นข้อมูลสถิติของสีต่างแต่เหมือนกันม่านตานี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนสีตามแสงแดดมันยังสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของศัตรูคาดการณ์ท่าโจมตีและการโจมตีของศัตรูได้พูดให้ชัดคือ นี่คือตาของสัตว์ร้ายใจฉันสั่นสะเทือนเป็นครั้งแรกที่เห็นตาของสัตว์ร้ายในร่างมนุษย์ร่างมนุษย์ตาสัตว์ร้ายผสานกันอย่างสมบูรณ์แล้วนี่คือมนุษย์หรือสัตว์ร้ายกันแน่ความคิดฉันซับซ้อนและมักจะคิดฟุ้งซ่านยิ่งทำให้คิดไปไกลได้ง่ายขึ้นถ้าแปลงร่างเป็นมังกรดำในรูปแบบมังกรดำไว้ในร่างของเธอเมื่อปีนั้นมันเป็นเรื่องของผีเสื้อโดยแท้เป็นสาขาหนึ่งของเผ่าพันธุ์สัตว์ร้ายในโลกนี้เป็นขุนนางที่ชางกวนหลานให้ความสำคัญที่สุดมีพันธุกรรมสัตว์เด็กพิเศษขุนนางทั้งสองนี้เกี่ยวข้องกับสัตว์ร้ายฉันขมวดคิ้วทันทีเป็นรูปตัวความคิดวุ่นวายแต่จับต้นชนปลายไม่ถูกดูเหมือนจะไม่ใช่แค่ชางกวนหลานตระกูลเซี่ยนี้ต้องเกี่ยวข้องกับสงครามปราบมังกรเมื่อครั้งนั้นอย่างแน่นอนแต่ด้วยพลังของฉันในตอนนี้ยังไม่ควรไปยุ่งกับคนใหญ่คนโตเหล่านี้มากเกินไปการพัฒนาอย่างรอบคอบเทคระหว่างการแข่งขันบนเวทีสไตล์การต่อสู้ของฉันนั้นไร้ขีดจำกัดวิธีการต่อสู้ที่เลือกใช้กล้าได้กล้าเสียมากแต่เมื่อถึงเรื่องความปลอดภัยในชีวิตฉันระวังตัวยิ่งกว่าใครเมื่อพลังของตัวเองยังไม่เพียงพออย่าไปอยากรู้ความลับของคนใหญ่คนโตฉันรู้ดีว่าความอยากรู้อยากเห็นฆ่าแมวได้การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นผู้ตัดสินเป่านกหวีดการประลองบนเวทีเริ่มอย่างเป็นทางการในตอนนี้การแข่งขันที่ไม่ยุติธรรมเริ่มขึ้นมู่หลงหยางซั่วไม่มีทางเลือกข้อได้เปรียบของการช่วยเหลือด้วยพายุฝนฟ้าคะนองก็มีจำกัดแค่สามนาทีแรกเขาต้องพยายามบุกก่อนภายใต้การผลักดันของลิลลี่การช่วยเหลือด้วยพายุฝนฟ้าคะนองทะยานขึ้นสูงบินลงจากที่สูงร่างกายกลายเป็นหอกสายฟ้าพิธีกรตะโกนเสียงดังมู่หลงหยางซั่วลงมือก่อนตั้งแต่เริ่มการช่วยเหลือด้วยพายุฝนฟ้าคะนองก็แสดงผลงานเด่นออกมาหอกสายฟ้าฟากฟ้าหอกสายฟ้าทะลวงอากาศที่หนาแน่นพุ่งตรงไปด้วยพลังมหาศาลเซี่ยเว่ยอันไม่มีสีหน้าเปลี่ยนแปลงแค่ให้สัญญาณกับเทียนหมอลานหยานจื้อเท่านั้นพิธีกรตะโกนด้วยความตื่นเต้นเกิดเหตุการณ์น่าตกใจบนเวทีเซี่ยเว่ยอันไม่แม้แต่จะใช้พลังวิญญาณเขาเจตนาคือให้เทียนหมอลานหยานจื้อรับแรงโจมตีนี้โดยตรงหอกสายฟ้าสี่แทงเข้าที่กองกำลังสำรองของเทียนหมอลานหยานจื้อแต่กระแสไฟฟ้าลดลงสองในสามทันทีพายุฟ้าผ่าเข้าช่วยเปิดเผยต้นแบบแสงไฟบนตัวมันก็มืดลงมากหลังจากการระเบิดผู้ชมจ้องมองไปที่กลางเวทีด้วยตาโต คางของพิธีกรแทบร่วง ตะโกนว่านี่มันเหลือเชื่อ